เราเหลือเวลาอีกไม่เยอะด้วยสัญญา หนูว่านะโอชิเบะดูโยเกิร์ตจะขึ้นยากมากกว่ามิวจิกิอีกอะสมมติมีมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วโดนจับไปเลือกอะไรอะรู้สึกว่าโอชิเบะเป็นสิ่งที่แบบเขาไม่น่าจะจับโยเกิร์ตไปลง เพราะทุกคนจะติดภาพลักษณ์โยเกิร์ตแบบน่ารักน่ารัก จริงๆแบบหนูชอบเพลงสไตล์คิสวาอาราชิไอโนสตริปเปอร์
Can you kiss me kiss me ความรู้สึกในหัวใจที่มีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที
โยเกิร์ตไปสนิทกับ L ตอนไหน เออ คิดว่าใช่ใช่จะมาคุยเรื่องโอชิเบะด้วย เมื่อกี้มีคนถามว่าสนิทกับ L ได้ยังไง ตั้งแต่ออดิชั่นรุ่นสามพี่ L เคยออดิชั่นรุ่นสามแล้วตอนนั้นก็คือทำเวิร์กช็อปกลุ่มเดียวกันค่ะ ก็เลยช่วงนั้นก็เลยได้คุยกันเยอะ แล้วก็เหมือนพอเข้ามามันก็จะมีความแบบ เอ้ย แบบจำได้นะนู่นนี่นั่น แล้วพอมาคุยมันแล้วแล้วคุยไม่รู้เรื่อง พอมาคุยมันก็เลยแบบ เออ คุยง่าย แล้วหนูกับพี่ L ก็คือนั่งกินข้าวด้วยกัน ช่วงที่หนูเปิดเทอมอยู่ แล้วพี่ L ไม่มีฝึกงานก็คือ นั่งกินข้าวที่ห้องกินข้าวด้วยกันทุกแบบน่าจะเกือบทุกวันอะก็เลยแบบได้คุยกันตอนกลางคืนบ่อย ชอบอยู่ด้วยกันตอนกลางคืน ก็เลยสนิทกัน คือหนูเป็นคนสนิทกับคนยากนะ แล้วก็รู้สึกว่าคุยกับคนยากแต่แบบคุยกับพี่ L ได้ พี่ L บอกว่าพี่ L ก็เป็น introvert ซึ่งหนูก็อึ้ง รู้สึกแบบต่างคนต่างเป็น introvert มาเลยคุยกันใน space ที่ว่าแบบทั้งสองโอเคอะไม่บอกหรอกนะว่าใครสีอะไรอะหรืออาจจะสองสี หรืออาจจะมีกี่สี หรืออาจจะสีเดียวกัน หรืออาจจะคนละสี หรืออาจจะไม่รู้ไม่บอกหรอก ทุกคนอยากดูกันไหมอะหนูอยากให้ทุกคนดูนะ คือวันนี้ spoil ได้ป่าวะ คือถ่ายงานไปแล้วแบบเลิศมีแต่คนบอกว่าเลิศไม่เชื่อเดี๋ยวรองานออกแล้วเดี๋ยวแบบว่าให้เขาการันตี มีคนคนแบบใครเข้าไปบ้างอะพี่พาวรุ่นห้าเบอร์รี่ มาลีนี่เขาบอกว่าแบบมันเลิศเดี๋ยวรอดูรอดูว่ามันจะเลิศไหม คือทุกคนมันจะหาโอกาสที่โยเกิร์ตจะได้เต้นโอชิเบะอีกเมื่อไหร่ล่ะ คือโอชิเบะเป็นเพลงอ่ะเราจะเล่าความเป็นมาของโอชิเบะให้ทุกคนเผื่อสนใจ อย่าลืมไปโหวตโฮชิโซระด้วย อันนี้ขอแทรก คือไม่รู้ว่า คือตอนนี้เซมเหลือสองคน คือหนูกับโมเน่ใช่ไหมคะ ซึ่งคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้เป็น center คู่กัน ถ้าถ้าได้ขึ้นอะนะ แล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกอยากทำเป็นเวอร์ชันสองพันยี่สิบสี่ เป็นเวอร์ชันที่เราทั้งสองคนก็โตขึ้น แล้วก็อยากรู้เหมือนกันว่า ถ้ามันสี่คนอีกสี่คนที่เหลือจะเป็นใครมาเต้นด้วย หนูชอบตอนจบขึ้นรูป ตอนจบของโฮชิโซระของเวอร์ชันเปิดตัว มันสวยมากทุกคนสวยมากจริงๆ หนูแบบดูรูปแล้วชอบมาก มันจะเป็นแบบปิดไฟแล้วก็จะเป็นท่าตอนจบ ซึ่งมันแบบมันไม่ได้เต้นในโรดโชว์ได้ มันไม่สามารถเต้นแบบครึ่งเพลงได้ เพราะฉะนั้นโหวตโฮชิโซระเถอะ ไม่รู้ยังไม่ได้คุยกับโมเน่เหมือนกันว่าโมเน่อยากโมเน่อยากให้เป็นโอชิแบบเนี้ยโฮชิโซระไหม แต่หนูอยาก ครั้งนี้ถ้าโหวตโยเกิร์ตอาจจะได้เต้น center ก็ได้ไง เพราะฉะนั้นไปโหวตได้เป็นแบบล็อกด้วย แล้วก็ขายโอชิเบะใช่ไหม คิดว่าน่าจะหาโอกาสเต้นได้ยากมากๆๆๆๆเราเหลือเวลาอีกไม่เยอะด้วยสัญญา แล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้เต้น คือหนูรู้สึกว่ามันหาโอกาสเต้นได้ยากแบบมากๆๆๆๆอะคือสุดท้ายแล้วมันก็ต้องแล้วแต่ทุกคนด้วย เพราะมันไม่ใช่แค่แล้วแต่หนูไง บางคนอาจจะไม่ได้อยากดูก็เลยไม่ได้อยากจะโหวตหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ก็แล้วแต่ทุกคน ถ้าทุกคนอยากเห็นเวอร์ชันน้องโยเกิร์ต แต่คือตอนแรกหนูก็แอบกลัว เพราะว่าแบบเราเต้นกับพี่ L ใช่ไหมพี่ L เขาจะมีความแบบไอดอล look อะไรใดๆ เขาจะมีแบบอุ๊ยเลิศแล้วหนูก็แบบตอนแรกกลัว วันนี้ไปถ่ายมาก็รู้สึกโอเคปลดล็อกหน่อย รู้สึกแบบอืมมันเลิศมันเลิศ <laughs> จริงๆที่มาเพลงนี้มันยาวมาก คือตอนแรกอะทุกคนรู้ใช่ไหมคะว่ามันมี สาม คน กลุ่มจริงๆอะมีเหมยด้วย แล้วก็เหมือนเหมยติดเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เวลาว่างไม่ตรงกัน ก็เลยเหลือ สอง คน ซึ่งตอนแรกอะเต้นคิสวาค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่โยเกิร์ตเคยเต้นในคอนเสิร์ตรุ่น สาม ใช่ไหมคะ แล้วก็มันไม่ได้เอาออกมาฉายข้างนอก รู้สึกเป็นแบบเป็น stage ที่ทุกคนได้เห็นภาพโยเกิร์ตในภาพแบบโตขึ้นแล้วทุกคนก็ดูชอบกันนะตอนนั้นแบบทุกคนแบบหุยคิสวาโยเกิร์ตคิสวาก็เลยตอนแรกก็เลยเลือกเพลงนั้นไป แต่พอสุดท้ายเหลือ สอง คนก็เลยดูแบบหลาย ๆ เพลงที่เป็นเพลงคู่ แล้วก็ได้มาจบที่โอชิเบะเพราะว่าเป็นเพลงที่หนูกับพี่ L อยากเต้น แล้วก็น่าจะหาโอกาสเต้นได้ยากที่บอกไป หนูว่านะโอชิเบะดูโยเกิร์ตจะขึ้นยากมากกว่ามิวจิกี้อีกอะถ้าสุดท้ายโดนเลือกสมมติมีมีคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแล้วโดนจับไปเลือกอะไรอะรู้สึกว่าโอชิเบะเป็นสิ่งที่แบบเขาไม่น่าจะจับโยเกิร์ตไปลงมิวจิกี้ก็คือก็ยากแหละแต่แบบดูเป็นไปได้มากกว่า หรือเปล่าไม่รู้สำหรับหนูนะเพราะทุกคนจะติดภาพลักษณ์โยเกิร์ตแบบน่ารักน่ารัก จริง ๆ แบบหนูชอบเพลงสไตล์คิสวาอาราชิไอโนสตริปเปอร์รู้สึกเป็นเพลงที่ได้ใช้ร่างกาย body คุยที่พี่เชอประกาศด้วย Yobisute Fantasy คือเห็นแพนเค้กพูด แล้วแพนเค้กก็บอกว่ายังไม่ได้คุยกัน ก็คือจริง ๆอ่ะคุยกันแล้ว แล้วก็ดูทรงออกอ่ะ คือหนูพูดอะไรไม่ได้เยอะ นั่นแหละก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่แบบว่าหนูไม่รู้เหมือนกันว่าใครเลือกเป็นแบบทาง official หรือพี่เชอหรือใครก็ตาม ขอบคุณมาก ๆ ที่ที่ถึงจะเป็นแบบไม่ officially แต่ก็มีโยเกิร์ตอยู่ในชื่อ center นั้นขอบคุณมาก ๆ จริง ๆ เป็นน่าจะเป็นแบบครั้งแรกใช่ปะถ้าถ้าไม่นับแบบตามโรดโชว์หรือตามงานบางงานที่แบบว่าได้เป็น center บางเพลงอะไรเงี้ยนั่นน่าจะเป็น officially center ใช่สิ ใช่อยู่แล้ว officially center ที่แบบประกาศออกมาว่าเออ center เพลงนี้จะเป็นตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอะไรอย่างงี้ขอบคุณมาก ๆ ดีใจมาก ตอนนั้นคือลงเครื่องมาเสร็จทุกคน แล้วหนูก็แบบชีวิตนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เข้าไปดูแบบ <laughs> ประกาศเยอะอยู่นะ แบบประกาศเพลงนู้นเพลงนี้เพลงนั้นเพลงนั้น แล้วก็มีประกาศสามหกห้าแล้วก็มีอะไรอีกไม่รู้จำไม่ได้ มีน่าจะแค่นี้แหละปะอ๋อ รุ่นห้ามีไหนตอนว่าคือติดหูมาก เพลงรุ่นห้าติดหูมากหนูก็แบบเกิดอะไรขึ้นตอนฉันนั่งเครื่องบินสองชั่วโมง นั่นแหละ คือตอนที่ป๊อปรู้ว่าพี่ป๊อปเป็น center อะคือร้องไห้ ร้องไห้ก่อนที่ตัวเองจะ คือตอนไปเหไปเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่องไปเห็นของพี่ป๊อปก่อน แล้วก็แบบ น้ำตาไหลบนเครื่องบิน แล้วพอถึงก็เลยแบบไม่ใช่น้ำตาไหลบนเครื่องบินน้ำตาแล้วคือมันจอดแล้ว มันจอดคือถึงเครื่องแล้ว เครื่องถึงแล้ว เออ แล้วก็แบบเปิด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 ส่อง แล้วก็รีบไลน์ไปบอกพี่ป๊อปแบบดีใจด้วย แล้วก็ค่อยไปเห็นว่าตัวเองได้เป็นแบบได้มีชื่อใน center ทีหลัง แต่ก็คือเพลงที่เหลืออีกหลาย ๆ เพลงอ่ะก็เป็นเพลงที่น่าสนใจมาก ๆ นะสำหรับหนูนะ คือจริง ๆ ก็คุยกับแพนเค้กแล้วประมาณหนึ่ง ก็รอให้น้องพูดชัดๆแล้วกันในส่วนของน้องอะนะถ้าในส่วนของหนูก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่ว่าหนูอยากได้ไหมอย่างเดียว มันต้องถามน้องๆที่เหลือในทีม หรือถ้าไม่ใช่ไม่ใช่แค่อยากได้หรือไม่อยากได้ใช้คำนี้ดีกว่าไม่ใช่ว่าเอ้ยถ้าหนูอยากได้หรือไม่อยากได้อะมันจะทำอะไรได้อะเข้าใจ feel ปะเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบสิบสองคนสิบสามคน something แต่ยังไม่ได้คุยกันแบบสิบสามคนว่าทุกคนแบบมีใครอยากได้เป็นแบบพิเศษไหมหรืออะไรยังไงอะสำหรับหนูรู้สึกว่าต้องฟังความเห็นอีกทั้งสิบสอง สิบสามคน แล้วค่อยมาตัดสินใจกับตัวเองอีกทีนึงอะก็หวังว่าในอนาคตจะได้เป็น center ทุกเพลงนะ ลูบหัวตัวเองอยู่ อ๋อ พูดก็เออเรื่องนี้ต่อ รู้สึกว่าเพลงอีกที่เหลือคือน่าสนใจมากๆ เป็นเพลงที่หนูรู้สึกชอบหลายเพลงมากๆ เกือบทุกเพลงเลยแหละ เอาเป็นว่าทุกเพลงเลย ในห้าเพลงทั้งหมดคือหนูชอบหมดเลย ไหนจะแบบเอาจริงๆ ก็คืออยากเต้น Rumor คือเพนเค้กพูดไปแล้วว่าอยากให้รุ่น Rumor เป็นของรุ่นสามนี้ป่ะ เพนเค้กพูดประมาณนั้นป่ะ คือน้องคุยกันแล้วก็รู้สึกแบบคือ อยาก เต้น Rumor นั่นแหละ แล้วก็ สิบสอง วินาทีของ ซี จี เอ็ม ก็ชอบ เป็นเพลงที่หนูเคยเต้นตอน Circle Jam ชอบ เพลง ชื่ออะไรนะ เพลงของพี่เชอร์อะมันร้องว่าอะไรอะ ก็เคยเต้นแล้ว เฮ้ย หนูเคยเต้น เฮ้ย หนูไม่เคยเต้นเพลงเดียวคือโบคุวะอีไนปะชื่อชื่อโบขอถ้าอ่านผิดขออภัยค่ะหุย Yobisute ก็เต้นแล้ว สิบสอง วินาทีก็เต้นแล้ว Rumor ก็เต้นแล้ว โดโมดาจิจาไนกะก็เต้นแล้ว เฮ้ย เพิ่งเพิ่งนึกได้ว่าเราเต้นไปสี่เพลงแล้ว ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจทุกเพลงเลย แต่ทุกคนน่าจะอยากให้ Rumor หรือเปล่า เท่าที่เห็นในสื่อโซเชียล
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.